สวัสดีครับ วันนี้พามารับชมเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลง รุ่นหยดน้ำใหญ่เสือกระโจนปีสองสองนะครับ หรือที่เรียกกันคุ้นชินว่าเหรียญหยดน้ำปีสองสองนะครับ เรามาดูภาพรวมของเหรียญกันก่อนเลยนะครับ ครับ เหรียญจะเป็นลักษณะทรงหยดน้ำนะครับ จะมีหลวงพ่อนั่งอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็จะมีเสืออยู่ด้านล่างนะครับ เสือกระโจนนะครับ ลักษณะเสือกระโจนอยู่ด้านล่าง ด้านหลังนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลย ยันตะกร้อนะครับ ภาพรวมของเหรียญนะครับ ด้วยรูปทรงและรายละเอียดของเหรียญนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่งดงามน่าใช้มากอีกหนึ่งเหรียญเลยนะครับ ครับ ก่อนจะไปรับชมวิธีการดูเหรียญนี้นะครับ แล้วก็ตำหนินะครับ ก็ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยนะครับ เราจะมีข้อมูลดีๆ แบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆช่วยกดติดตามด้วยนะครับ ครับ เรามาดูด้านหน้าของเหรียญกันเลยนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ บริเวณหูเหรียญนะครับ จะมีลักษณะกลมนะครับ กลมมนนะครับ ไม่เป็นสันชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะนูนต่ำนะครับ ต่อมานะครับ กระหนกนะครับ ลายกระหนกของเหรียญนะครับ มีมิติ มีความคมชัดมากนะครับ แต่แข้งด้านข้างนะเห็นนะครับ จะเห็นขอบสันที่คมมากเลย เป็นการแกะที่ละเอียดนะครับ แล้วมีความคม มีมิติมากนะครับ ลายกระหนกนะครับ ครับ เรามาดูจุดตำหนิแรกกันก่อนเลยนะครับ อยู่ที่บริเวณกระหนกนะครับ ด้านขวาของเหรียญนะครับ นี่นะครับ ลักษณะกระหนกนะครับ ลักษณะกระหนกในร่องกระหนกนะครับ จะซ้อนนะครับ กระหนกจะมีลักษณะซ้อนนะครับ สามารถมองได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับ แต่ถ้าเราตีกล้องเราจะเห็นภาพชัดนะครับ ว่ากระหนกมีการซ้อนนะครับ ด้านขวานะครับ อีกด้านหนึ่งไม่มีนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดตำหนิสำคัญของเหรียญนี้เลยนะครับ ลักษณะกระหนกซ้อนคมนะครับ ไม่บี้แบนไปนะครับ เป็นลักษณะการซ้อนที่ชัดเจนนะครับ หนึ่งจุดสำคัญของเหรียญนี้เลยครับ มาดูโดยรวมนะครับ กระหนกนะครับ มีความคม คมมาก เป็นสัน นี่นะครับ กระหนกมีความคมเป็นสัน ต่อมานะครับ เรามาดู ตำหนิในจุดต่อไปนะครับ จะอยู่บริเวณใบหูบนหลวงพ่อนะครับ แต่ชนขอบเหรียญนะครับ เป็นลักษณะของ เม็ดไข่ปลานะครับ เล็กๆคมๆเลยนะครับ นี่นะครับ มองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ดูบริเวณมุมนี้ เป็นเม็ดไข่ปลาคมๆเลยนะครับ ถ้าเราตีกล้องนะครับ เราจะเห็นว่ามีลักษณะเป็นเม็ดไข่ปลาที่มีลักษณะคมนะครับ คมมีมีมีมิตินะครับ เป็นเนื้อเกินออกมาจากเหรียญนะครับ ชัดเจน มีความคม ถ้าของเก๊นะครับ ถ้าถอดมาก็จะเกิดลักษณะบี้แบน บางเหรียญไม่ติดเลยนะครับ ส่วนบางเหรียญถ้าเกิดติดจริงๆ ก็จะเหมือนกับเป็นเนื้อนูนมาบางๆนะครับ ไม่คมชัด เป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้จะเห็นเป็น เม็ดไข่ปลาคมๆชัดๆ นูนออกมาจากเหรียญเลยนะครับ เก๊จะถอดออกมาเป็นลักษณะบี้แบนนะครับ ไม่คมนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันไปกับเหรียญนะครับ นี่ครับ นี่ไข่ปลา ต่อมานะครับ เรามาดูบริเวณผิวเหรียญนะครับ จะมีความเรียบตึงนะครับ และมีเส้นรัศมีของแรงกระแทกนะครับ เกิดขึ้นบนผิวเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ เหรียญเรียบตึง มีเส้นรัศมีแรงกระแทกนะครับ เกิดขึ้นที่เหรียญ ต่อมานะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ รายละเอียดความคมชัดในการแกะนะครับ เส้นลายผมนะครับ บางๆ แต่ก็เห็นถึงความคมชัดนะครับ ของเส้นลายผม ลักษณะผิวเหรียญเป็นลักษณะส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะที่พบเจอโดยมากนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยผิวเหรียญ จะให้ได้ สังเกตกันง่ายๆนะครับ ลักษณะผิวเหรียญจะเป็นลักษณะนี้เลย ต่อมานะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ จะมีความคมชัดนะครับ ดูรายละเอียด ดวงตานะครับ ไม่เป็นเม็ดกลมๆเล็กๆซะทีเดียวนะครับ ไม่เป็นเม็ดเดียวนะครับ ดวงตานะครับ จะมี ลักษณะ เป็น เนื้อเกินนะครับ ในดวงตานะครับ เป็นลักษณะธรรมชาติเลย ไม่เป็นเม็ดกลมๆเม็ดเดียวนะครับ แต่สำหรับเก๊ถอดติดมาจะเป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับ ไม่ได้เป็นลักษณะนี้นะครับ จำลักษณะใบหน้าลักษณะดวงตาให้ให้แม่นๆนะครับ หน้าไม่เพี้ยนนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้ ถุงใต้ตานะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับ ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญเก๊ที่ถอดไปถุงใต้ตาจะไม่ติดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วที่พบเจอ ถุงใต้ตาจะเล็กไปเลย แต่ลักษณะ เหรียญแท้นะครับ ถุงใต้ตาจะเด่นชัดอย่างนี้นะครับ บวมๆ เห็นชัดเจนอย่างนี้นะครับ รายละเอียดใบหน้านะครับ ดูจมูกนะครับ ต่อมานะครับ บริเวณริมฝีปากนะครับ ริมฝีปากหลวงพ่อจะเป็นริมฝีปากบางๆนะครับ เรียบๆไปเลยอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เก๊บางเหรียญนะครับ ถอดออกมามีลักษณะเป็นติ่งนะครับ เป็นปากกระจับขึ้นมาเลย อันนี้จะเป็นลักษณะเรียบเลยนะครับ เรียบง่ายลักษณะนี้เลย รายละเอียดตรงริมฝีปากนะครับ เป็นลักษณะนี้เลย ไม่มีปากกระจับขึ้นมานะครับ ต่อมานะครับ เส้นสายบริเวณคอนะครับ มีรายละเอียดตามนี้ กล้ามเนื้อแขนนะครับ เส้นวิ่งนะครับ นี่นะครับ ลวดลายของจีวร ริ้วจีวรนะครับ ลักษณะริ้วจีวรนะครับ มีลักษณะความคมนะครับ แบ่ง แบ่งลายกันอย่างชัดเจนนะครับ ในร่องลึกคมนะครับ ต่อมานะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ต่อโค้ดนะครับ จะมีโค้ดตอกอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะโค้ดนะครับ โค้ดเป็นลักษณะนี้ จำลักษณะโค้ดแม่นๆนะครับ โค้ดจะเป็นลักษณะของโค้ดตอกนะครับ จะมีความคมมีมิติ ถ้าเป็นโค้ดที่ถอดจากในบล็อกนะครับ จะมีลักษณะเบลอร์นะครับ แล้วก็ไม่คมนะครับ เป็นมนๆไป แต่ลักษณะนี้คือลักษณะของโค้ดตอกนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ มีความคม มีขอบยุบสันเป็นธรรมชาตินะครับ และสังเกตดีๆนะครับ ภายในโค้ดนะครับ ถ้าเราส่องลึกเข้าไป เราจะเห็นเส้นเสี้ยนนะครับ ที่วิ่งอยู่ในโค้ดนะครับ ชัดเจน เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่โค้ดนะครับ เส้นเสี้ยนที่วิ่งในโค้ดชัดเจนมาก เนื่องจากอาจจะเพราะร่องของโค้ดค่อนข้างใหญ่นะครับ ทำให้เราสังเกต เส้นเสี้ยนในโค้ดเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะครับ ดูง่ายเลย นี่นะครับ จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งอยู่ในโค้ดชัดเจนเลย รายละเอียดแขนนะครับ นิ้วมือคมชัดนะครับ รายละเอียดโดยรวมคมชัดนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ลักษณะตัวหนังสือนะครับ คมเป็นแท่งสันเลย คมมีมิติ แยกตัวกับเหรียญชัดเจนเลยนะครับ มีความคม เนี่ยนะครับ มีความคมมากนะครับ มีเส้นวิ่งผ่าน เส้นรัศมีนะครับ เนี่ยนะครับ มีความคม ตัวหนังสือคมมาก เป็นแท่งเลยนะครับ คมเป็นแท่ง ต่อมานะครับ จุดสังเกตต่อ จุดต่อมานะครับ บริเวณหอหีบนะครับ นี่นะครับ ปลายหัวของหอหีบนะครับ จะมีความคมนะครับ คมชัด ปลายแหลมๆตรงนี้ครับ คมเลยนะครับ ของเก๊ถอดมาจะไม่ค่อยคมนะครับ จะตื้นเบอร์ไปเลย หรือบางทีอาจจะไม่ติดนะครับ นี่นะครับ คมๆอย่างนี้เลย แล้วต่อมานะครับ หอหีบนะครับ ด้านล่างสังเกตในหลายเหรียญนะครับ จะพบเจอลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ จะมีเนื้อเกินอยู่ตรงบริเวณนี้ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีเหรียญแท้อยู่ในมือนะครับ พยายามค่อยๆส่อง ค่อยๆพิจารณานะครับ และลองเทียบกับเหรียญนะครับ เหรียญอื่นนะครับ ว่าถ้าตำหนิมีในจุดเดียวกันนะครับ พยายามหาจุดตำหนิที่บางๆเล็กๆนะครับ ที่คิดว่าการถอดพิมพ์ เวลาถอดไปแล้วจะไม่ไม่ติดนะครับ ถึงติดก็จะตื้นเบอร์นะครับ สังเกตได้ชัดเลยว่าเป็นการถอดพิมพ์นะครับ จุดตำหนิเล็กๆพวกนี้นะครับ เป็นองค์ประกอบโดยรวมนะครับ ที่จะทำให้เราพิจารณาเหรียญแท้ได้ง่ายขึ้นนะครับ และมีความมั่นใจ ในการแยกเก๊แท้ได้ง่ายขึ้นนะครับ รายละเอียดเล็กน้อยพวกนี้ จนเราชินตาและสามารถมองได้ แต่ถึงเรามีความชำนาญนะครับ ก็อย่าทิ้งรายละเอียดพวกนี้นะครับ อาจจะพลาดได้นะครับ รายละเอียดพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นี่นะครับ เนื้อเกินใต้หอหีบนะครับคำว่าหลวงพ่อนะครับเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับ ที่เราจะไว้พิจารณานะครับ รายละเอียดโดยรวมนะครับ มีความคมชัด ต่อมานะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับสำหรับด้านหน้าเหรียญนะครับ ใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานหลวงพ่อนะครับพลิกใต้ฐานหลวงพ่อบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้นะครับ จะมีลักษณะของเนื้อเกินนะครับ นี่มีลักษณะเนื้อเกินอยู่ บริเวณใต้ฐานนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ไม่ได้เรียบติดไปกับฐานเลยนะครับ ลักษณะเนื้อเกินนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่ไว้ประกอบการพิจารณาเหรียญแท้นะครับ แล้วใต้ฐานนะครับ สังเกตนะครับ ธรรมชาติของใต้ฐานจะมีเส้น เส้นประมาณนี้นะครับใต้ฐาน ไม่ได้เรียบซะทีเดียวนะครับเป็นรายละเอียดของใต้ฐานนะครับ ที่บางทีเราก็มองข้ามไปไม่ได้ส่องใต้ฐานนะครับ ต่อมานะครับมาดูที่ เสือนะครับบริเวณเสือใต้ฐานหลวงพ่อ นะครับ เส้นวิ่งเส้นเสี้ยนนะครับมีความสำคัญในรายละเอียด ในปากเสือนะครับก็มี ลักษณะ เป็นเนื้อเกินนะครับอาจจะเป็นเขี้ยวครับคมๆชัดๆนะครับรายละเอียดพวกนี้ต้องมี รายละเอียดบนตัวเสือนะครับลาย ชัดนะครับ ไม่เบลอนะครับปลายขานะครับ ไม่เบลอไม่ล้มนะครับเล็บชัดๆนะครับ สังเกตบริเวณปลายเล็บขาหน้านะครับ ชัดจะมีเส้นแตกอยู่นะครับเนี่ย ปลายเล็บคมๆนะครับมีเส้นแตก เนี่ยนะครับ รายละเอียดโดยรวมนะครับด้านหน้าของเหรียญนะครับประมาณนี้นะครับ รายละเอียดโดยรวมด้านหน้าของเหรียญนะครับประมาณนี้ เรามาพลิกดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ เรามาดูกันที่ รูเจาะเหรียญด้านหลังนะครับมีลักษณะปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ เสมอกันนะครับ ไม่ปิ้นเยอะจนเกินไปนะครับ เรียบร้อยนะครับรายละเอียดเรียบร้อย ขอบหลังเป็นสันตั้งคมนะครับ นี่นะครับ ไม่ตั้งจนเกินไปนะครับแต่มีความคมที่เห็นได้ชัดเลยว่าขอบสันตั้ง นี่นะครับ สันตั้งคม แล้วบริเวณขอบนะครับก็จะมีเส้น นี่นะครับ ขอบสันตั้งคมนะครับผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ตัวยันเป็นแท่ง ต่อมานะครับ บริเวณด้านซ้ายของเหรียญนะครับจะมีเส้นขนแมว ยาวๆหนึ่งเส้นนะครับวิ่ง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ พิจารณาเนี่ยครับเส้นขนแมวเส้นนี้นะครับจะวิ่งยาวเลย มีในเหรียญแท้นะครับจะเป็นเส้นขนแมววิ่ง บริเวณด้านซ้ายของเหรียญนะครับ ยาวขึ้นไปเลยถึงบ่าเหรียญ ตัวยันคมชัดเป็นแท่งนะครับ ขอบเหรียญนะครับ มีลักษณะธรรมชาติของ ครีบเนื้อนะครับ ที่ปิ้นขึ้นมาเป็นลักษณะธรรมชาติของเหรียญแท้เลย นี่นะครับจะมี ครีบเนื้อ ครีบเนื้อปิ้นขึ้นมานะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญเลย เนี่ยลักษณะครีบขอบด้านข้างนะครับ ลักษณะการปั๊ม จะมีขอบครีบขึ้น ให้พิจารณานะครับ ขอบครีบขึ้น พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ ตัวยันเป็นแท่งคมชัดเลย ตัวยันคมชัดเป็นแท่งนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่ง ครับบริเวณหลังเหรียญ คลิปเนื้อเกินเป็นธรรมชาติ นี่ครับผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูขอบข้างขอบตัดของเหรียญนะครับ ตัวตัดค่อนข้างตัดละเอียดนะครับ แต่ปลายด้านล่างก็จะเป็นตัดฉีกผิวบาลานซ์นะครับ ธรรมชาติของเหรียญแท้เลย นี่นะครับ ลักษณะขอบตัด เป็นธรรมชาติเลยดูง่าย เนี่ยครับ ภาพรวมนะครับ โดยรวมนะครับ ประมาณนี้นะครับ รายละเอียดตำหนินะครับ ธรรมชาติของเหรียญนะครับ องค์ประกอบโดยรวมของเหรียญนะครับ เรานำมาพิจารณาเหรียญนี้นะครับ ครับ รายละเอียดโดยรวมประมาณนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ